ถ้าไม่อยากไตพังให้เลิกกิน 5 สิ่งนี้ไปได้เลยค่ะ ก่อนจะไปฟังความรู้และเทคนิคดีๆนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากเอริค่ะ และถ้าใครมี plan อยากลดพุงลดไขมันลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะคะ ให้พิมพ์ 3 อย่างนะคะ ก็คือน้ำหนักส่วนสูงอายุไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เอริจะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน เรานะคะสามารถทานโซเดียมได้แค่วันละประมาณ 2,000 มิลลิกรัม และถ้าเราทานเกินนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องไตค่ะ 1 นะคะ ส้มตำไทยปู 1 จานเนี่ยให้โซเดียม 1,200 มิลลิกรัมค่ะ 2 ข้าวกระเพราไก่ไข่ดาว 1 จานนะคะ ให้โซเดียม 1,200 มิลลิกรัม 3 กุ้งแห้งแบบมีเปลือก 100 กรัมนะคะ ให้โซเดียม 3,240 มิลลิกรัม 4 ปลาเค็ม 100 กรัมนะคะ ให้โซเดียม 5,327 มิลลิกรัม และสุดท้ายค่ะ น้ำปลาหวานใส่กุ้งแห้ง 1 ถ้วยนะคะ ให้โซเดียมถึง 5,900 มิลลิกรัมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้แบบนี้แล้วเลี่ยง 5 ข้อนี้ได้ก็เลี่ยงกันไปเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้หรือคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนกับคนที่คุณรักด้วยนะคะ